พศ2565ผู้ใหญ่มาเรียก conference call ชาวบ้านต่างมาออนรอ ชาวบ้านต่างมาออนรอ มาอยู่หน้าจอเราฟังผู้ใหญ่มา ต่อไปนี้ผู้ใหญ่มาจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า
ผมสุวิทย์จันหอมนะฮะ
ระดับโน้นระดับนี้ ระดับที่ดีต้องเป็นอย่างไร ระดับรอยยิ้มระดับรายได้เท่าไรระดับชีวิตคนไทยที่เรายกขึ้นมา ระดับไกล ระดับไกล ระดับหัวใจ ที่มันแน่นแน่ ระดับความรักก็คงต้องใช้เวลา
เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นมาในยุคที่โลกกำลังเปิดเสรีนะครับในยุคต้น ทศวรรษที่ 90 นะครับ เพราะฉะนั้นโดยคุณลักษณะของ APEC เนี่ย ก็คือการผลักดันให้มีการเปิดการค้าเสรีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนั้นคือเป็น concept ของ APEC มา ตั้งแต่ต้นนะฮะแต่ APEC เนี่ยไม่ใช่เป็นเวทีที่จะมาเจรจาความตกลง APEC ไม่ใช่ WTO ไม่ใช่องค์การการค้าโลก APEC เป็นเวทีที่ผู้นำ มาพบกัน แล้วมีการแลกเปลี่ยนบ่มเพาะทางความคิดช่วยกันออกแบบ ว่าเศรษฐกิจของภูมิภาคเศรษฐกิจของโลกเนี่ยควรที่จะเดินไปอย่างไร อันนั้นก็คือเนื้อแท้จริงๆของ APEC วันนี้เนี่ยเราคงต้องมาดูนะครับว่า ไอ้การออกแบบวันนี้ ไทยจะมาช่วยออกแบบได้อย่างไรนะครับ การที่เรานำเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง bio ก็ดีเรื่อง circular เรื่อง green ก็ดีมาเป็น concept กลางๆ เหตุก็เพราะว่า ตั้งแต่การตั้ง APEC จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สิ่งที่เป็น เหมือนกับเป็นสิ่งที่การพูดคุยก็คือว่าการเปิดเสรีทำการค้านะเพิ่มให้ profit line ให้มันสูงสุด แต่วันนี้หลังจากที่เราโดนวิกฤตโควิด -19 จริงๆทั้งโลกโดนวิกฤตโควิด -19 มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่รัฐบาลไทยเนี่ย มาขับเคลื่อนในวาระเนี่ย biodiversity นะครับ circular economy การทำให้โลกเนี่ยธุรกิจสีเขียวมากขึ้น เพราะว่า หากเราไม่สร้างความสมดุลหากเราไม่เอา narrative ไม่เอาเรื่องราวเหล่านี้มาประกบการทำธุรกิจการค้าของโลกเนี่ย โลกก็คงไปไม่ได้นะ
คือถ้ามองในแง่ตัวเลขนะพลังของ APEC มีอยู่นะครับ 21 เขตเศรษฐกิจครอบคลุมประชากรกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลก ถ้าระดับผู้นำซึ่งมีวิสัยทัศน์และสามารถมากำหนดแนวคิดร่วมกันก็จะช่วยขับเคลื่อนโลก แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าขณะนี้มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แล้ว บทบาทของไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ อธิบดีอธิบายว่าไม่ใช่การมาคุยเพื่อบรรลุข้อตกลง จะไม่มีการผูกมัดในเชิงกฎหมาย แต่มาระดมความคิดระดมสมอง ความสำเร็จของไทยที่จะเกิดขึ้นในฐานะที่จะเป็นเจ้าภาพ
ช่วงปลายปีก็ต้องติดตามกันนะคะว่าจะมีผู้นำระดับโลกมาประทบไหล่กันที่ประเทศไทยจะเป็นท่านใดบ้าง